ตอนนี้ก็จะเดินไป ซื้อกับข้าวพี่น้องที่ปากซอย ที่ถนน เอกชัยพี่น้อง หลังจากเลิกเวียกเลิกงาน เดินไป ซื้อกับข้าวยามแลง มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดกับข้าวพี่น้องสิไปซื้อ กับข้าวสำเร็จ กินพี่น้อง ว่าจะได้หยังแหน่ ไปกับยายสุคือเก่ามื้อนี้ มาไว้ยายสุ เป็นจังไดไปซื้อกับข้าวแบบใด ซื้อที่เพิ่น
ปลาดุกก็แล้วเขาก็สิดีเนี่ย
พู้นแหล้วอยู่ทางหน้าบิ๊กซีบ่ หน้าบิ๊กซีบางบอนเนาะไปพี่น้องไปนำกัน
ขายแล้วก็เมื่อบ้าน จะเมื่อบ้าน
สวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดทุกผู้ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง มนต์ บ้านนาพาเลาะพี่น้อง มื้อนี้บ่าวมนต์คนละนาดก็มาซื้อกับข้าว กับยายสุคือเก่าพี่น้องที่ถนนเอกชัย มาซื้อไส้กรอก
ตายแล้ว
ไส้กรอกงามซื้อจักบาทยายสุ
20 บาท
20 บาท ซื้อปลาดุกนำเนาะหลังจากนี้ก็ไปซื้อปลาดุกพี่น้อง ไปนำกัน ปลาดุกตัวละ 40 เออ สองตัวแล้ว
ข้าวเหนียวหนูหมดอะตา ข้าวเหนียวหนูหมด จ้ะข้าวเหนียวหมด
เอาไก่อย่างเดียว
เอาตับไก่เหรอ อันไหนอันนี้เหรอ
เอาไก่อย่างเดียว
ไก่อย่างเดียว
มาค่ำพี่น้อง ข้าก็สวายล่ะ แล้วยายสุมาซื้อปลาดุก ซื้อปลาดุกเมือ ขนมสิเมือนั่น <laughs> เมือลาบ เว้ย ปิ้งแล้วก็เมือลาบก็เป็นบ่ อ๋อ ปิ้งแล้วก็เมือลาบ ตอนนี้เดินมาถึงเอกชัย 67 พี่น้อง ซื้อผักผักบ่บ่ เบิ่งดิ ไทย67ก็มีขายผัก มก มกก็บ่ฮู้ว่ามกหยัง ม่วง แตงโม เอาบ่ พอซื้อบ่แล้วแต่ ซื้อก็ซื้อพอกินอยู่ได้แหละ ม่วงกินอยู่เรื่อยแตงโมนี่แหละ
เลือกเลยค่ะ แดงทุกลูกไหมคะจ๋าแดงทุกลูกเลยก็จ๋าเลือกแล้วหวานหวานแล
นี่คือ้แตงโม
ว หวานหวานเลยจ้า ขอบคุณค่ะ แดงเลยจ้ะพี่จ๋า พี่อัน มาขายแตงโม
บรรยากาศที่ถนนเอกชัยพี่น้อง ก่อนจะถึง
กลับไปนอนที่รถเลยไป
ที่หน้าบิ๊กซีบางบอนพี่น้อง บรรยากาศ ที่ถนนเอกชัย ซื้อแนวกินพี่น้อง ตอนนี้ยายสุก็ซื้อกับข้าวแล้ว ได้ยังแน่ยายสุ
ได้ปิ้งปลาดุกได้บักโม่ได้บักม่วง
อ๋อปิ้งปลาดุกได้บักโม่ได้บักม่วงพอแล้ววะสำเร็จ
พอแล้ว
กลับบ่ แต่สิเข้าไปบิ๊กซีก็บ่มีแนวซื้อเนาะ ไปกลับตอนนี้ก็ทุ่มหนึ่งเลย ครับ พอหาก็เลาะไปเบิ่ง ทางกลับอีกแต่คันมีแนวซื้อก็ซื้อ แล้วสิใส่กระเป๋าใส่ถุงพายบ่ ใส่ถุงพายเลย ไป กลับเมือ บรรยากาศซื้อกับข้าวพี่น้อง ซื้อกับข้าวยามแลง หลังจากซื้อกับข้าวแล้วก็เดินกลับแล้วพี่น้อง เดินกลับเข้าซอยเอกชัย 83/1 พี่น้อง เดินมาจากบิ๊กซีบางบอน ไปซื้อกับข้าว อันนี้ก็ผ่านป้ายรถเมล์ ก่อนจะถึงปากซอยเอกชัย 83/1 เอาล่ะพี่น้อง มาถึงนี่ก็จะได้ขอจบคลิปไว้ก่อน ถ้าชื่นชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นำพี่น้อง จะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม ขอบคุณแล้วก็ขอบใจพี่น้องที่เสียสละเวลาเข้ามาเบิ่งเข้ามาชม ตอนนี้ก็จะเข้าซอยแล้วพี่น้อง 83/1 บ่อนบ่าววนอยู่พี่น้อง ยายสุกก็เดินก่อนแล้ว จบคลิป พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง